วัชพืชอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่เราพบเห็นกันทั่วไปตามพื้นที่รกๆหน่อยนะคะ แถวๆข้างบ้าน ก็คือโทงเทงค่ะ เป็นวัชพืชที่มีสรรพคุณทางสมุนไพรนะคะ ผลจะมีรสขมค่ะ รวมทั้งต้นด้วยนะคะ เราก็นำมาต้มน้ำดื่ม แก้เจ็บคอ ทอนซิลอักเสบอะไรพวกนี้นะคะ ก็เป็นสมุนไพรยาจีนค่ะ คนจีนสมัยโบราณก็จะรู้จักกันเป็นอย่างดีนะคะ เมื่อแก่เนี่ยกลีบเลี้ยงจะมีสีเหลือง แล้วก็ผลด้านในจะเป็นสีเขียวออกใสๆนะคะ นี่ยังดิบอยู่นะคะ ก็จะเขียวๆค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ